เคยไหมครับที่จู่ๆก็ปิ๊งไอเดียดีๆ ขึ้นมาได้ ไม่ว่าจะเป็นท่อนเพลงเจ๋งๆ สูตรอาหารอร่อยๆ หรือว่าโลโก้สวยๆ แล้วก็แอบกังวลว่า เอ๊ะ เดี๋ยวจะมีคนเอาไอเดียเราไปใช้หรือเปล่า วันนี้เราจะมาคุยกันครับ ว่ากฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาของไทยเนี่ยจะช่วยเปลี่ยนความคิดสร้างสรรค์ของเรา ให้กลายเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่า แล้วก็มีเกราะคุ้มกันได้ยังไง เอาล่ะครับ เพื่อให้เห็นภาพง่ายที่สุดเลย ลองนึกแบบนี้นะครับ ทรัพย์สินทั่วไปอย่างบ้าน รถยนต์ หรือที่ดินเนี่ย เราจับต้องได้ใช่ไหมครับ แต่มองมาทางขวา ทรัพย์สินทางปัญญาคือสิ่งที่มาจากความคิดล้วนๆ อย่างเพลงที่เราแต่ง สูตรอาหารที่คิดค้น หรือโลโก้ที่ออกแบบ แม้ว่ามันจะจับต้องไม่ได้เหมือนบ้าน แต่เชื่อไหมคะว่ามันมีมูลค่า และมีเจ้าของได้เหมือนกันเป๊ะเลย และนี่คือเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มจากพื้นฐานกันก่อนเลย แล้วค่อยๆ ไปดูการคุ้มครอง สอง รูปแบบหลักๆ ก็คือลิขสิทธิ์กับทรัพย์สินทางอุตสาหกรรม จากนั้นก็จะไปดูตัวอย่างแบบชัดๆ แล้วก็มาสรุปประเด็นสำคัญที่ต้องจำให้ได้กันครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย เรามาทำความรู้จักกับคำจำกัดความที่เป็นหัวใจของเรื่องนี้กันก่อนดีกว่าครับ นี่แหละครับ นิยามของคำว่าทรัพย์สินทางปัญญา ถ้าจะให้พูดง่าย ๆ เลยนะ มันก็คือกฎหมายที่เข้ามาบอกว่า เฮ้ ความคิดของคุณน่ะมีค่านะ แล้วก็ให้สิทธิ์เราเป็นเจ้าของผลงานชิ้นนั้นแบบเต็มตัวเลย เพื่อไม่ให้ใครหน้าไหนมาเอาไปใช้หาประโยชน์ได้ฟรีๆ นั่นเองครับ ทีนี้เพื่อให้เราเข้าใจกันง่ายขึ้นนะครับ กฎหมายก็ได้แบ่งทรัพย์สินทางปัญญาทั้งหมดเนี่ยออกเป็น สอง กลุ่มใหญ่ ๆ ซึ่งต้องบอกเลยว่า สอง กลุ่มนี้มีวิธีดูแลคุ้มครองที่แตกต่างกันแบบคนละเรื่องเลยครับ มาดูประเภทแรกกันเลยครับ นั่นก็คือลิขสิทธิ์ ซึ่งกลุ่มนี้จะเน้นไปที่ผลงานที่เป็นพวกงานศิลปะ ความบันเทิง อะไรทำนองนี้เป็นหลักครับ คำว่าลิขสิทธิ์เนี่ยมันคือสิทธิ์ขาดของผู้สร้างสรรค์เลยครับ ที่จะอนุญาตหรือไม่ก็ได้ ว่าจะให้ใครเอาผลงานของตัวเองไปทำอะไรต่อ เป็นการคุ้มครองเพื่อให้เจ้าของความคิด ได้รับผลประโยชน์จากสิ่งที่ตัวเองทุ่มเทสร้างขึ้นมานั่นเอง แล้วลิขสิทธิ์มันคุ้มครองอะไรบ้างล่ะ โอ้โห ต้องบอกว่าครอบคลุมกว้างมากๆครับ ไล่ไปตั้งแต่งานเขียนทุกชนิด เพลง รูปวาด ภาพยนตร์ หรือแม้กระทั่งโค้ดของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็ยังใช่เลยนะครับ เรียกได้ว่าเกือบทุกอย่างที่เป็นงานสร้างสรรค์เชิงศิลปะและวรรณกรรมเลย และจุดที่สำคัญที่สุดของลิขสิทธิ์คือเรื่องนี้เลยครับ การคุ้มครองเนี่ยมันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติทันทีที่เราสร้างผลงานเสร็จเลย ไม่จำเป็นต้องไปจดทะเบียนที่ไหนทั้งสิ้นครับ แค่เราสร้างมันขึ้นมาปุ๊บ สิทธิ์ก็เป็นของเราทันทีเลย เอาละครับ พักเรื่องลิขสิทธิ์ไว้ก่อน ทีนี้เราข้ามมาดูอีกฝั่งหนึ่งของทรัพย์สินทางปัญญากันบ้าง ซึ่งฝั่งนี้จะเน้นไปที่เรื่องของธุรกิจ นวัตกรรม และการค้าเป็นหลักเลยครับ สำหรับทรัพย์สินทางอุตสาหกรรม มันคือความคิดสร้างสรรค์ที่เกี่ยวข้องกับสินค้าและบริการในเชิงพาณิชย์ครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่คิดค้นขึ้นมา ดีไซน์สวย ๆ ของสินค้า หรือโลโก้ที่ทำให้คนจดจำแบรนด์ของเราได้ และนี่คือความแตกต่างที่สำคัญมากๆ มาก ๆ เลยนะครับ จากลิขสิทธิ์เลยนะครับสำหรับทรัพย์สินทางอุตสาหกรรมเนี่ย ถ้าอยากจะได้รับการคุ้มครอง จะต้องไปยื่นคำขอและจดทะเบียนกับหน่วยงานของรัฐให้เรียบร้อยก่อนเท่านั้นนะครับ สิทธิ์ถึงจะเกิดขึ้น ไม่ได้มาแบบอัตโนมัติ พอเรารู้แล้วนะครับว่าต้องจดทะเบียน คราวนี้เรามาเจาะลึกกันอีกหน่อยดีกว่าว่า ไอ้เจ้าทรัพย์สินทางอุตสาหกรรมที่นักประดิษฐ์กับเจ้าของธุรกิจเขาใช้กันบ่อยๆ เนี่ย มันมีอะไรบ้าง มาเริ่มกันที่สิทธิบัตรครับ ซึ่งมันจะแบ่งย่อยได้อีก สาม แบบนะ แบบแรกคือ สิทธิบัตรการประดิษฐ์ อันนี้สำหรับเทคโนโลยีใหม่เอี่ยมไปเลย แบบที่ สอง เรียกว่า อนุสิทธิบัตร อันนี้จะเป็นการปรับปรุงของเดิมที่มีอยู่แล้ว ให้ดีขึ้นอีกนิดหน่อย และแบบสุดท้ายคือ สิทธิบัตรการออกแบบครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเทคโนโลยีเลย แต่จะคุ้มครองหน้าตารูปลักษณ์ภายนอกล้วนๆ เช่น รูปทรงเก้าอี้ที่ดูแปลกตาสวยงามไม่เหมือนใคร ต่อมาครับ เครื่องหมายการค้า อันนี้หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดี เวลาเราพูดถึงแบรนด์ต่างๆ มันคือสัญลักษณ์ที่ใช้กับสินค้า เพื่อให้คนเห็นแล้วรู้ทันที ว่านี่คือของใคร อย่างโลโก้ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือซองมาม่าที่เราเห็นปุ๊บก็รู้ปั๊บเลยว่าเป็นของยี่ห้อไหน หลักการเดียวกันเป๊ะเลยครับ แต่พอเปลี่ยนมาใช้กับบริการ เราจะเรียกมันว่าเครื่องหมายบริการแทน อย่างเช่น โลโก้ของการบินไทย หรือธนาคารกรุงไทย พอเราเห็นสัญลักษณ์ปุ๊บ ก็จะรู้ทันทีเลยว่าเป็นบริการของบริษัทไหน แม้ว่าจะไม่มีตัวสินค้าให้จับต้องก็ตาม ยังไม่หมดนะครับ ยังมีเครื่องหมายรับรองอีก ซึ่งอันนี้เจ้าของเครื่องหมายจะไม่ได้ใช้เอง แต่จะมอบให้กับสินค้าหรือบริการของคนอื่น เพื่อเป็นการการันตีคุณภาพหรือมาตรฐานบางอย่าง อย่างที่เราเห็นกันบ่อยๆ ก็คือเครื่องหมายฮาลาลบนผลิตภัณฑ์อาหารนั่นแหละครับ แล้วก็ยังมีเครื่องหมายร่วม อันนี้จะใช้โดยกลุ่มบริษัทในเครือเดียวกัน หรือสมาชิกของสมาคม เพื่อแสดงให้เห็นว่ามาจากกลุ่มเดียวกันนะ ตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยก็คือตราช้างของเครือ เอส ซี จี นั่นเองครับ และสุดท้ายในกลุ่มนี้ครับ คือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า จี ไอ อันนี้เป็นการบอกว่าสินค้าชิ้นนี้มีคุณภาพหรือลักษณะพิเศษ เพราะว่ามันมาจากที่นี่โดยเฉพาะนะ เช่น พอพูดถึงไข่เค็มอร่อยๆ ก็ต้องนึกถึงไข่เค็มไชยา หรือถ้าเป็นผ้าไหมยกดอกสวยๆ ก็ต้องนึกถึงลำพูนเท่านั้น ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ เรามารวบตึงทุกอย่างเข้าด้วยกันอีกที เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจน แล้วก็จดจำได้ง่ายขึ้นไปอีกครับ ดูตารางนี้จะเข้าใจง่ายที่สุดเลยครับ ฝั่งซ้ายคือลิขสิทธิ์จำพวกเพลง นิยาย รูปถ่ายพวกเนี้ยได้รับความคุ้มครองอัตโนมัติทันทีที่สร้างเสร็จเลย เป้าหมายก็เพื่อส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรม ส่วนฝั่งขวาคือทรัพย์สินทางอุตสาหกรรม อย่างโลโก้แบรนด์หรือสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ พวกเนี้ยต้องไปจดทะเบียนกับภาครัฐก่อน เท่านั้นถึงจะได้รับความคุ้มครอง เป้าหมายก็เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจและนวัตกรรมครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ หัวใจสำคัญที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ ทรัพย์สินทางปัญญา เปรียบเสมือนเครื่องมือทางกฎหมายที่วิเศษมาก มันสามารถเปลี่ยนความคิดที่ลอยอยู่ในอากาศให้กลายเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าขึ้นมาจริง ๆ ได้ แถมยังมีเกราะป้องกันทางกฎหมายไม่ให้ใครมาขโมย หรือลอกเลียนไปใช้หาประโยชน์ได้ง่าย ๆ ครับ และคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับก็คือ ตอนนี้มีไอเดียหรือผลงานอะไรที่อยากจะปกป้องไว้เป็นพิเศษบ้างหรือเปล่า เพราะเมื่อเราเข้าใจหลักการทั้งหมดนี้แล้ว เราก็จะสามารถเลือกใช้วิธีที่ถูกต้องเพื่อปกป้องสิทธิ์ในความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองได้อย่างเต็มที่ครับ